โรคโลหิตจาง อาการเป็นอย่างไร ต้องระวังเรื่องอะไรบ้าง โรคโลหิตจาง เป็นโรคที่เกี่ยวพันกับระบบภายในของร่างกาย ซึ่งหากยังไม่ใช่ระยะที่ร้ายแรง ดูเผินๆแล้ว ระยะเริ่มต้นอาจดูคล้ายคนที่ร่างกายแข็งแรงเป็นปกติ ไม่มีอาการที่บ่งชี้ชัดของโรค แต่หากสังเกตโดยละเอียดแล้ว โรคโลหิตจาง อาการที่เข้าข่ายอาจจำแนกเป็นข้อได้ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ความเหนื่อยล้าและอ่อนแอ เนื่องจากความสามารถในการนำพาออกซิเจนของเลือดลดลง ออกซิเจนจึงไปเลี้ยงเนื้อเยื่อและอวัยวะของร่างกายไม่เพียงพอ สอง การหายใจถี่ เมื่อระดับออกซิเจนในเลือดลดลง อาจทำให้หายใจลำบาก สาม ผิวหนังและเนื้อเล็บซีด จากปริมาณฮีโมโกลบินในเลือดที่ลดลง ทำให้มีสีผิวซีด สี่ ความคิดและอารมณ์ การมีสมาธิจดจ่อได้ยากเกิดสมาธิสั้นค่ะ และความจำไม่ดี เป็นอาการทางปัญญาที่พบได้โดยทั่วไปของผู้ที่เป็นโรคโลหิตจาง ห้า ความหงุดหงิดและอารมณ์แปรปรวน ปริมาณออกซิเจนที่ส่งไปเลี้ยงสมองลดลง ส่งผลต่อระดับสารสื่อประสาท ซึ่งนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของอารมณ์ หงุดหงิดง่าย หรือมีอารมณ์เปลี่ยนแปลงกระทันหัน ถ้าใครเป็นโลหิตจาง ควรระวังปัจจัยภายนอกที่อาจกระตุ้นให้โลหิตจางอาการแย่ลง ดังนี้ค่ะ หนึ่ง หลีกเลี่ยงหรือจำกัดปริมาณการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สอง หลีกเลี่ยงสารเคมีหรือสารพิษที่ส่งผลให้เม็ดเลือดแดงถูกทำลาย เช่น สารตะกั่ว สารหนู ยาเดฟโซน ยาเพนิซิลลิน สาม หลีกเลี่ยงอากาศหนาวจัด เพราะอาจกระตุ้นให้เม็ดเลือดแดงแตกตัวได้ง่ายและ สี่ หลีกเลี่ยงการอยู่ในบริเวณที่มีคนพลุกพล่าน เลี่ยงการใกล้ชิดผู้ป่วยโรคหวัด เพื่อลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อ หากเกิดปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวกับเลือด จำเป็นต้องรีบเร่งแก้ไขดูแลตั้งแต่เนิ่นๆ ไม่เช่นนั้น อาจทำให้เกิดผลเสีย เกิดโรคอื่นๆตามมา และอาจลุกลามบานปลาย จนยากที่จะแก้ไขได้ทันค่ะ เลือดเป็นสิ่งพื้นฐานที่สำคัญของร่างกาย หากเลือดหนืด เลือดน้อย เลือดพร่อง เลือดคลั่ง หรือโลหิตจาง ส่งผลให้ร่างกายเกิดความเสื่อม แก่ก่อนวัย และหากปล่อยไว้ยังเป็นต้นเหตุของการเกิดโรค เอินเวย์ได้เลือกใช้ต้นตำรับยาสมุนไพรจีนบำรุงเลือด และเสริมสร้างพลังชี ซึ่งมีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า สองพัน ปี คัดเลือกอือเจียว ซึ่งเป็นราชายาสมุนไพรจีนบำรุงเลือด และโสมคน ราชายาบำรุงพลังชี เพื่อเสริมสร้างเลือดและพลังชีเชิงบูรณาการ ปรับปริมาณ คุณภาพ การไหลเวียนและความสมดุลของเลือด เพื่อให้เลือดดี สุขภาพดี การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า